สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ แนะนำในการล้าง cache ของ YouTube นะครับ สำหรับใครที่เล่น YouTube บ่อยๆ จะมีไฟล์ เป็นไฟล์ขยะนะครับ หรือไฟล์ขยะใน cache เนี่ยเยอะทำให้ YouTube เนี่ยโหลดขึ้นช้านะครับ ไม่ลื่นไหล นะครับ เพราะว่า เราเล่น YouTube ทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะมีการสะสมลิงก์ หรือ ไฟล์ cache ที่เป็นขยะที่ไม่เป็นประโยชน์อยู่เยอะแยะนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปที่ YouTube เลยนะครับ ไปแตะที่ YouTube ที่หนึ่ง นะครับ เราเล่นแบบนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับผม ก็จะเกิดไฟล์ขยะมากมาย นะครับ วิธีที่จะไปลบไฟล์ cache ไปที่นี่ฮะไปที่ YouTube แล้วกดแช่หนึ่งครั้ง เมื่อกดแช่หนึ่งครั้งปั๊บจะเกิดเมนูขึ้นมานะครับผม จากนั้นเราให้ไปที่ข้อมูลแอปนะครับ มันมีข้อมูลแอปแล้วลบออกติดกันนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่ผมใช้ตัวนี้ เป็นของ Realme นะครับตระกูล C นะครับผม ไปที่ข้อมูลแอป นะครับ ไปที่ข้อมูลแอป จากนั้นเราก็ไปดูการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ อันนี้แสดงว่า 776 เมกรายละเอียดการใช้ข้อมูลนะครับ ให้เราไปที่การใช้ เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับของแอป YouTube ทั้งหมด 777 776 เมกนะครับ แอป 149 เมกเท่านั้นนะครับ ข้อมูล 41 เมก cache นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวหนังสือคำว่าล้างข้อมูล ข้างล่างล้าง cache นะครับผม ให้ล้าง 2 ตัวนี้นะครับผมทิ้งไปเพราะเป็นลิงก์ขยะ เป็นไฟล์ขยะ หรือเป็น อะไรที่มัน ทำงานแล้วมันมีไฟล์ตกค้างอยู่เรียกว่าไฟล์ขยะนะครับ ล้างข้อมูลเลยครับ ล้างแล้วครับผม โอเคนะครับ มันจะล้าง cache ไปด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือเฉพาะเนื้อไฟล์ที่เป็นไฟล์แอป ของ YouTube เท่านั้นนะครับ 148 เมกนะครับ ทั้งหมด 148 เมกแอป 148 เมกตรงกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมเพื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ